วันนี้เป็นวันเลือกตั้งครับ และผมเพิ่งกลับมาจากการเลือกตั้งอากาศโคตรร้อน และที่สำคัญคือไม่มีร้านอาหารไหนเปิดเลย และนี่ก็คงเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ถ่ายรายการทำอาหารอีกครั้งหิวแล้วไปทำกันเถอะ let's go มามามาลุกลุกลุกได้เวลาทำรายการอาหารแล้ว ครัวใหญ่ EP 2 ครับ ได้เวลาทำอาหารกันอีกครั้ง เพราะนี่หิวมากๆ วันนี้เราทำเมนูง่ายๆดีกว่ากับเมนูข้าวผัดไข่ ไม่ใส่เนื้อ ไม่ใส่ผัก ไม่ใส่อะไรเลย ไม่ต้องแดก เป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลายคนถามกันมาเยอะนะครับ แล้วผมก็ได้จังหวะอย่างนี้ก็ทำกันเลยดีกว่า remark ทุกครั้ง อาหารไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ละคนมีสูตรของใครของมัน ฉะนั้นนี่คือสูตรของผม ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเป็นคนไม่กินผัก แล้วก็เป็นคนกินอะไรก็ยาก ผักก็ไม่กิน อะไรก็ไม่กิน วุ่นวายไปหมด ข้าวผัดในวันนี้เนี่ยเป็นข้าวผัดสไตล์ผม เป็นข้าวผัดที่เน้นง่ายเร็ว อารมณ์ประมาณแบบว่าโอ้ยหิวเว้ย อยากกินแบบเดี๋ยวนี้ ตอนนี้จะทำกินเดี๋ยวนี้ มันจะไม่ใช่สูตรแบบที่เขาแนะนำกันในอินเทอร์เน็ต หรือทำกันแบบคอนเทนต์โซเชียลที่แบบว่าเอาข้าวตากแห้ง เอาข้าวไปแช่ตู้เย็น เอาข้าวเก่า อันนี้คือกูหิวไง กูจะทำเดี๋ยวนี้แล้วกูจะกินเดี๋ยวนี้ มันเริ่มที่ข้าวกันก่อน ง่ายๆทำข้าวผัดต้องใช้ข้าว การทำข้าวผัดที่อร่อยเนี่ยมันต้องใช้ข้าวตากแห้ง ข้าวเสาไห้ที่ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิ หรือข้าวหอมมะลิก็ได้ แต่ต้องเป็นข้าวหอมมะลิที่หุงด้วยน้ำน้อยๆและแข็งเป็นไต หรือเป็นข้าวหอมมะลิที่ตักออกมาเอาไปตากลมประมาณชั่วโมงนึงแช่ตู้เย็นหรือตากลมจนกว่ามันจะชื้นเพื่อคลายน้ำในตัวของข้าวออกให้ข้าวมันแข็ง แต่กูหิวก็บอกอยู่วันนี้มาดูข้าวกันดีกว่าข้าวที่ผมใช้ในวันนี้นะครับเป็นข้าวหอมมะลิคัดพิเศษตาอะไรไม่รู้กูจำไม่ได้แต่ญาติกูส่งมาให้ เราจะเอาข้าวขึ้นมาใส่จานเพื่อมาเตรียมตัวกันก่อนนะ ปริมาณในการตักข้าวเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าไม่ควรเยอะเกินไป และต้องน้อยกว่าในตอนที่เราหิวมากๆประมาณสัก 20% น้ำหนักของมันควรจะแบบว่าที่เรากินปกติไม่ได้กินตอนหิวมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมข้าวผัดเนี่ยมันคือข้าวผัดกับน้ำมัน มันเลี่ยนและมันจะอ้วก ผมเลยแนะนำว่าไม่ว่าคุณหิวขนาดไหน ผมแนะนำให้คุณให้ใช้ข้าวในปริมาณที่คุณกินปกติ หรือถ้าแบบกินมากๆก็ตักออกสักประมาณ 20% มันจะ perfect มากไอ้เรื่องข้าวเนี่ยมันหลายครั้งแล้วไก่ที่หลายๆคนชอบมีกุศโลบายว่าเวลาเราตักข้าวเนี่ยเราต้องคดข้าวให้มาอยู่พูนๆตรงกลางหรืออะไรก็ตามเนี่ยถามว่ามันเป็นอะไรที่ถูกต้องไหมแล้วแต่ความเชื่อของคน มุมมองของผมเนี่ยข้าวจะตักไงก็ได้จะตักตรงกลางจะตักตรงข้างได้ก็แล้วแต่ผมค่อนข้างชอบในกุศโลบายของผู้ใหญ่นั่นก็คือเราควรจะเอาข้าวมาพูนเป็นตรงกลางเพราะว่า ทำบ่อยๆมันจะเป็นมารยาททางส่วนรวมเราจะรู้สึกว่า เราดูมีมารยาทดูเรียบร้อยแต่ถ้ามึงอยู่คนเดียวมึงจะทำอะไรก็ทำอันนั้นก็เรื่องของมึงแค่จะบอกให้ฟังเฉยๆว่าหลักการนี้ของคนแก่ใช้แม่ง work ดีว่ะเท่ๆใช้แล้วดูดีเตรียมข้าวเสร็จแล้วสิ่งที่ต้องเตรียมคือไข่เราจะไม่ใส่กับอะไรเลยเราจะมีแค่ข้าวกับไข่เพราะทำแบบเร่งด่วนและกูหิวมันจะต้องมีส่วนผสมพวกน้ำซอสเครื่องปรุงแต่ผมหยิบมาแป๊บนึงนะ ส่วนผสมที่เราจะปรุงกับข้าวผัดไข่ของเราในวันนี้คือมีแค่นี้น้ำมันเดี๋ยวมันจะต้องไปชโลมกระทะอยู่แล้วนั่นเป็นเรื่องปกติ common sense นะอย่างแรกที่ต้องใช้คือซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรส ทำไมมันเห็นแบรนด์ ทำไมเราทำเพื่อความสนุกไม่ได้ทำเพื่อเอาสปอนและอย่างหนึ่งรายการทำอาหารที่เราทำอยู่มันก็ไม่ได้ดังอะไรถ้าสปอนเข้ามันก็ไม่ได้มากอะไรช่างมันเถอะเราทำเอาสนุกไม่ใช่ทำเอาสปอนซอสปรุงรสมีประโยชน์อะไรจะทำให้ข้าวเราหอมขึ้นครับจะทำให้มีรสชาติโดดๆหอมๆมันจะไม่เค็มจนเกินไปและทำให้มีกลิ่นที่เตะจมูกต่อไปน้ำตาลมึงคิดว่าน้ำตาลมาทำอะไรผมติดหวานผมกินหวานอร่อยของผมคือหวานครับและอีกอย่างหนึ่งคือผงชูรสอันนี้ขาดไม่ได้เลยลุงเซิร์ชสอนมาอาหารอะไรก็แล้วแต่มึงต้องใส่ผงชูรสผงชูรสไม่ทำให้หัวล้านถึงแม้ผมมันจะหัวล้านในตอนนี้ก็ตามแต่มันแล้วแต่คนกูเป็นกรรมพันธุ์เข้าใจไหมหลักการเขาบอกแล้วว่าผงชูรสกินมากมันไม่ได้ทำให้หัวล้านมันคือมรดกตกทอดจากลุงเซิร์ชและตาโจของผมผงชูรสเท่านั้นแม่ง the best MSG เรามาเริ่มขั้นตอนการส่วนผสมของข้าวผัดของเรากันดีกว่าสิ่งที่เราจะต้องทำคือผมจะต้องเอาตัวเองใกล้กับไมค์มากๆผมเห็นแล้วว่าตอนตัดต่อเนี่ยคือผมจะต้องเอาตัวเองเข้าใกล้กับไมค์มากๆเพราะว่าถอยมาอย่างนี้หน่อยก็คือเสียงไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ารายการมันดีทำบ่อยๆแล้วมันได้ตังค์ผมสัญญาผมจะเก็บตังค์ซื้อ Saramonic 500 Pro เป็นไมค์ wireless เทพๆเพราะมันต่อคู่กับ iPhone ได้คุณเข้าใจไหมถ้าคุณสนใจอยากจะสนับสนุน donate มาได้ผมรับ แบรนด์อาหารไม่เป็นไรเอา Saramonic เข้าเลยก็ดีครับผม <laughs> อย่าลืมว่าทำอาหารส่วนใหญ่ต้องเตรียมตัวเสมออากาศมันร้อนแม่มีเด็กมาแซวแล้วว่าพี่หัวเปียกหน้าเปียกอ่ะใช่ยี่ทำอาหารแม่งต้องร้อนอยู่แล้วธรรมดาและอย่างหนึ่งกูเป็นคนอ้วนเหงื่อมันออกง่ายงั้นเอาเป็นว่าต่อให้ผมจะเหงื่อออกขนาดไหนแต่มือผมต้องสะอาดเสมอเราเตรียมตัวด้วยมือของเราก่อนนะครับ วันนี้ไม่ใช้ผ้ากันเปื้อนเพราะว่าเมนูมันง่ายแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วที่มันพูดให้มันยาวเพราะมันเป็นคอนเทนต์เราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดของเราตอนเนี้ยลงใส่ในตอนนี้เลยจะไม่ได้ไปลงกับกระทะมันจะขัดหูขัดตาคนอื่นหน่อยเพราะแต่ละสูตรของเราไม่เหมือนกันอย่างของผมคือแค่เราต้องผัดเอาไข่กับข้าวมาผัดคู่กันเนี่ยแม่งก็ใช้เวลานานและมันต้องใช้การโฟกัสที่เหนื่อยมากๆข้ามเรื่องการที่ต้องเทใส่ในกระทะให้มันวุ่นวายออกไปเราสมมุติว่าเราเป็นมือใหม่แล้วทำง่ายทำเร็วแล้วกันนะครับเราจะเริ่มใส่เลยเราจะเอาซีอิ๊วขาวของเราเนี่ยเหยาะไปก่อนความว่าเหยาะเยอะประมาณไหนประมาณ1ช้อนชานะครับหรือ1ช้อนโต๊ะแล้วแต่จะชอบแต่ถ้าข้าวในประมาณนี้เหยาะ3ครั้ง1 2เลอะเยอะไปเค็มโอ้เค็มแน่วันนี้ <laughs> ลืมมันซะไอ้เรื่อง3เหยาะนะต่อไปในเมื่อมันเค็มแล้วน้ำตาลจะช่วยเราได้นะครับ <laughs> ถ้าคุณรู้จักผมดีคุณผมจะชอบบอกเสมอว่าให้ใช้1หยิบมือ1หยิบมือเท่ากับ1ช้อนชาใช่ไหมแต่ปัญหาคือนี่คือเครื่องปรุงที่เอามาจากส่วนรวมเราต้องใช้ช้อนตวงนะครับแต่ถ้ามึงทำคนเดียวมึงจะใช้มือโรยเป็นซอเบก็ได้ก็ไม่มีใครว่า ประมาณ1ช้อนชา2ช้อนแล้วกันเพราะว่ามันเหยาะแม็กกี้เยอะไปหน่อย นี่คุณเห็นไหมอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ถ้าจะรู้คือแม่งหวานแน่ๆ <laughs> แกแม็กกี้ที่เหยาะไปเยอะไปถ้าคุณคิดว่าทุกอย่างมันยังง่ายไปนี่โอ้โห MSG ไปเลย ผมไม่ได้ตลกกับคุณนะไม่ว่ามันจะออกมาทุเรศขนาดไหนแต่เมนูนี้อร่อยแน่นอน <laughs> เฟสนี้จบแล้วต่อไปเราไปเตรียมกระทะผัดกันเลยดีกว่ากระทะแบบไหนที่เหมาะกับการผัดข้าวผัดเทฟลอนได้ไหมได้แต่เทฟลอนจะทำให้ข้าวในการผัดนั้นน้อยมันอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าก้นมันตื้นสิ่งที่สำคัญของการผัดกระทะไม่ว่าจะง่ายหรือยากอร่อยหรือไม่อร่อยส่วนใหญ่แนะนำจากผมกระทะวอกครับเขาเรียกอะไรวะกระทะตูดกว้างกระทะเผากระทะอะไรก็ตามผมเรียกกระทะวอกนะผัดข้าวใช้ไฟแรงครับเพราะว่าเราจะต้องให้ข้าวมันสะดุ้งกับอะไรก็ตามแต่ปัญหาคือไฟแรงเกินไปสำหรับมือใหม่อาจจะ control ยากใช้ไฟธรรมดาแล้วกัน medium ดีเสมอครับ ระหว่างที่เรารอไฟมันร้อนเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเทน้ำมันใช่ไหมแต่อย่าเพิ่งเทตอนนี้เดี๋ยวฟังผมอธิบายก่อนเอาน้ำมันลงแล้วไข่ลงมันมี2สูตรในการทำข้าวผัดก็คือสูตรแรกเราเอาไข่ตอกใส่ถ้วยจากนั้นก็ตีตีตีราดลงมันทำไข่เจียวแต่เอาข้าวลงสูตรนั้นเนี่ยมันทำให้ข้าวกับไข่ผสมกันแล้วก็ออกมาร่วนสวยไก่สูตรนึงก็คือเอาไข่เนี่ยปกติเนี่ยตีลงกระทะไปเลยแล้วก็คั่วแล้วแต่สูตรแต่สูตรที่ผมจะแนะนำในวันนี้เพราะว่าทำอย่างง่ายแล้วก็ไม่เปลืองอุปกรณ์ไม่ต้องล้างให้วุ่นวายเราจะตีไข่เนี้ยลงในกระทะเลยแต่มันจะมีจุดที่ปรับปรุงปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอาจจะขัดใจกับคนที่ทำข้าวผัดเป็นข้าวผัดเก่งมันเป็นสูตรของผมเดี๋ยวทำให้ดูนะเมื่อกระทะเริ่มเปล่าๆเริ่มร้อนแล้วเรา warm แล้วเราจะไม่ลงน้ำมันพร้อมกระทะเพราะมันจะทำให้น้ำมันร้อนจนเกินไปเราจะลงน้ำมันหลังจากที่กระทะเริ่มได้ที่แล้วน้ำมันที่ควรใช้นะครับจำไว้เสมอสูตรของผมเลยนะผัดใช้น้ำมันพืชทอดใช้น้ำมันปาล์มคำว่าข้าวผัดใช่ไหมมันควรใช้น้ำมันพืชแต่กูมีน้ำมันปาล์มกูจะใช้น้ำมันปาล์มมึงใช้น้ำมันอะไรก็ได้น้ำมันร้อนสันก็ได้แล้วแต่ถ้ามึงกินได้ เหตุผลที่เราไม่ใช้ไฟแรงมากเพราะว่าเราจะทำให้ไข่เนี่ยเป็นไข่ดาวสุกก่อนแล้วเราค่อยยีมันแล้วแต่คนบางคนคือลงปุ๊บยีเลยแต่ของผมคือเราจะทำให้ไข่สุกก่อนแล้วค่อยยีหรือกำลังจะสุกแล้วค่อยยีเพราะว่าถ้าเรายีไข่ไปเลยในขณะที่ไข่ยังไม่สุกเนี่ยไข่มันจะจับตัวกับข้าวเป็นก้อนแต่ถ้าเราทำไข่ให้มันเกือบสุกแล้วค่อยไปยีเนี่ยมันจะไม่จับตัวกับข้าวเป็นก้อนและทำให้เวลาเรายีไข่ออกมาข้าวจะผสมกับไข่ได้ง่ายเนี่ยเราจะทำให้มันสุกก่อนใกล้จะสุกก่อนแล้วเราค่อยเริ่มยีน้ำมันเนี่ยใส่เยอะไหมอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับข้าวผัดมันคือข้าวคลุกน้ำมันนะครับยิ่งใส่เยอะมากมันเลี่ยนนะเราต้องใส่ในจำนวนที่พอดีพอดีหน้าตาเป็นยังไงเอางี้เราเอาน้ำมันเนี่ยเทใส่ในที่ตะหลิวนะครับประมาณครึ่งนึงแล้วเราค่อยชโลมอย่างนี้ก็ได้เนี่ยประมาณ1ตะหลิวเต็มๆก็ได้อันนี้ผมเติมเพิ่มนะครับดูไข่ใกล้สุกเป็นไงประมาณนี้เราก็เริ่มยีเลย ยีไข่เลย ยีแล้วจากนั้นลงข้าวเลย จากนั้นเราทำการเอา ตะหลิวบี้กับข้าวลงอย่างนี้ บี้อย่างนี้เลยติดกระทะเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหม้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไฟแรงมากนะครับจากนั้นเราเริ่มทำการสับสับสับจากนั้นเราก็คลุกเนี่ยทำเนี้ยเราพลิกตะหลิวอย่างนี้แล้วเราก็ทำการแบะข้าวอย่างนี้นะคุณสังเกตไหมว่าเห็นไหมข้าวมันจะมันๆเห็นไหมมันจะเหลื่อมๆกับน้ำมันเห็นไหมมันจะเริ่มเป็นข้าวผัดแล้วเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมข้าวมันร่วนนะเพราะว่าข้าวมันผสมกับน้ำมันนี่เองเราสามารถใช้ข้าวอะไรก็ได้ในการทำจริงๆอะถ้าเราคุมไฟได้ดีหรือรู้ขั้นตอนการทำที่มันโอเคนะครับแล้วเวลาที่เขาทำอย่างนี้ล่ะอันนี้จะทำให้ ข้าวร่วนสวยไหมอันนี้จริงครับอันนี้สูตรเนี่ยมันเป็นมือโปรหรือพวกช่ำๆแล้วทำอย่างนี้เราเอามือของเราตัวนี้เป็นตัวตั้งจากนั้นเราเอาข้อมือของเราเกร็งข้อมือไว้จากนั้นหักขึ้นอย่างเงี้ยหักขึ้นอย่างเงี้ย หักขึ้นอย่างเงี้ย มันจะทำให้ material เนี่ยผสมเข้ากันสิ่งที่ผมทำมันอาจจะไม่ถูกต้องมากนักแต่เราสามารถฝึกได้นั่นนี่คือเหตุผลเบื้องต้นที่ผมจะให้คุณใช้ไฟที่ไม่แรงมากเราจะได้เรียนรู้พอคุณช่ำและทำบ่อยๆเปิดไฟแรงแล้วทำได้เลยมันจะทำให้เสร็จเร็วขึ้นนะครับจุดเด่นของกระทะวอกเป็นอย่างนี้เลยมันมีตูดที่ลึกและมันมีความร้อนที่กระจายทั่วถึงทำให้ตัวอาหารเนี่ยมันได้ความร้อนที่เท่ากันถามว่าแบบไหนคือพร้อมเสร็จพร้อมกินแล้วเนี่ยคุณเห็นไหม ข้าวเริ่มออกมาเป็นเม็ดร่วนๆอย่างเงี้ยนี่คือแสดงว่าเสร็จแล้วข้าวมาจะอมเหลืองๆเสร็จแล้วจากนั้นคุณก็ปิดแก๊สลองฝึกอย่างนี้ก่อนเมื่อคุณช่ำมากๆเก่งมากๆค่อยลัดขั้นตอนหรือไปดูคลิปใน YouTube ที่คนเก่งๆเขาทำกันนี่คือสูตรเริ่มต้นจากนั้นเอาทุกอย่างที่ผมบอกมาเนี่ยไปทำแบบรวดเร็วก็ได้อ่ะเสร็จแล้วกับข้าวผัดไข่ลงจานกันดีกว่าเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วกับข้าวผัดไข่อันนี้มาดูใกล้ๆนี่คือเห็นไหมข้าวจะร่วนเป็นเม็ดเหมือนกันในตอนเบื้องต้นคุณจะเห็นว่าข้าวมันอาจจะดูแฉะเป็นก้อนและดูน้อยแต่พอมันลงกระทะเห็นไหมมันจะพูนเต็มจานและนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ผมบอกว่าให้กะปริมาณข้าวในรูปแบบที่พอดีไม่จำเป็นจะต้องแบบตักเต็มเหมือนเวลาคุณกินพวกแบบข้าวมันไก่ไซส์พิเศษไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเพราะว่ามันอมน้ำมันด้วยแล้วก็มันจะแยกตัวมาและมันจะมีปริมาณที่ดูเหมือนจะเยอะและจะทำให้คุณเลี่ยนนั่นแหละต่อไปเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง เค็มแม็กกี้
Action.
ชอบจริงๆอะไรที่ไม่ใช่คอนเทนต์เนี่ย